สบายดีทุกคนตอนนี้เฮาอยู่ที่เมืองโค้งดอนลบปดีีฮากกำลังจะไปสิไปวานแฮเนาะแต่ว่าเฮาไ่ได้ไปเองดดกอฮาวกำลังทาทาเหือไปกับายสองคนนี่ยู่ที่เมืองโค้งนี่เมืองโคง้ง,โคงดอนลบปดีเห็น่าเด็กน้อยลงอาบน้ำมีแต่หน่อยๆเลยแค่นี้เรกยกหน่นยนอยๆลงอาบน้ำเลยกลางมองนะะนหน่อยๆหาปลาเกง่งน,นะแค่นี้มุดหน้าเาืองดี ตัวน,นี้เรากำลังถาเหืออยู่จะน้อยเหือมาหับด,ดูมีติเด็กนิดหน่อยไหนวะกำลังขึ้นเด็กกับกลางหมองนี่นอน่นี่ๆลงอาบนาเมื่อกี้มีอุปกรณ์เอาสิไปออดีเย็นเหรอย่าก,กำลังมา Đây đi tít vào đại rồi bây giờ cũng đừng giờ u nam lực này như cây đây này. Spy ham nói càng con. มันจ่ถืออยู่บอกลางใช่ไหมเนี่ยตอนได้ยามมืออื่นหรือเปล่ามือเสาวว่ะมันถืออยู่บนอะไรตระเทรียเมืองบนกลางถือเซได้ทีสิกระไรสังเกตดูสิแค่มีปลาไหล 아, 우 xa lắm rồi cái cái thay một nó cuột thay đây